สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาถักต่อตัวเสื้อนะคะ คลิปที่แล้วเราจบไว้ที่แถวที่ 24 นะคะ ก็ลดเอว ลดช่วงเอวลงมานะคะ จนถึงแถวที่ 24 เสร็จแล้วมาถักต่องานแถวที่ 25 นะคะ ตั้งแต่แถวที่ 25 ค่ะ ก็จะไม่ลดแล้วนะคะ จะถักตรงลงไปค่ะ จะถักตรงลงไปลองถึงแถวที่ 28 ก่อนนะคะ ถ้าวัดแล้วได้อยู่ประมาณ 14 นิ้วก็โอเคแล้วค่ะ จะเปลี่ยนลายเป็นขอบกระโปรงนะคะ ค่ะ ต่องานแถวที่ 25 เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงลายตรงค่ะ ขึ้นโซ่ 3 แล้วก็ถักหลักที่ 2 วนรอบงานได้เลยนะคะ 3 4 ขึ้นหลักตรงมาอย่างเดียวค่ะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ถักวนรอบงานเลยนะคะ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71ค่ะ ตรงที่ marker คือเริ่มชิ้นหลังนะคะ 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100ค่ะ วนไปจนถึงจุดเริ่มต้นงานนะคะ ถักลายตรงไปเรื่อยๆ ถึง 101 นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31นะคะ 32 33 34 35เสร็จแล้วเชื่อมกับจุดเริ่มต้นงาน เนี่ยนะคะ จบแถวที่ 25 แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นขั้นตอนถักตรงนะคะ ต่อไปแถวที่ 26 เราจะขึ้นเมล็ดข้าวโพดให้ตรงกับลายเดิมนะคะ ก็ใช้เลื่อนห่วงมา เลื่อนห่วงมาตรงหลักตรงกลางเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ลายเดิมเขาอยู่หลักตรงกลาง ขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็ขึ้นเมล็ดข้าวโพด หลักที่2 หลักที่3 เสร็จแล้วไปตัวที่2นะคะ ข้ามไป 1 2 ขึ้นตรงหลักที่3 ก็จะตรงกับชั้นด้านล่างพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็ถักตรงวนรอบงานได้เลย ถึงตัวที่3แล้วนะคะ แล้วก็มาตัวที่4 1 2 3 ขึ้นตัวที่5นะคะ 1 2 3 ตรงนี้ขึ้นตัวที่6เสร็จแล้วไปตัวที่7ตัวที่8นะคะ ตรงนี้ตัวที่9แล้วก็ตัวที่10พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ไปตัวที่11 12ค่ะ ตัวนี้13นะคะ แล้วก็ตัวนี้14 15 16ค่ะ17วนไปตัวที่18นะคะ19 1 2 3ถึงตัวที่20ค่ะ1 2 3ตัวนี้21นะคะ1 2 3 22 1 2 3ตัวนี้23 1 2 3 24ค่ะตัวนี้ จบชิ้นหน้าถึงตัวที่24เสร็จแล้ววนไปที่ชิ้นหลังนะคะ ตัวที่24หลุดขอใหม่อีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็ไปตัวที่25ตัวนี้26ค่ะ27 1 2 3 28นะคะแล้วก็ตัวนี้29 1 2 3ถึงตัวที่30 31ค่ะ32 33 34 35 36ค่ะวนมาที่จุดเริ่มต้นงานนะคะ ถึงตัวที่37 38ค่ะ39นะคะ40 41 42 43 44 45ค่ะ เสร็จแล้วก็เชื่อมกับจุดเริ่มต้นงาน แทงผ่านลงไปตรงโซ่ที่3นะคะ ดึงไหมผ่าน ค่ะ หลังจากนี้งานก็วนซ้ำแบบเดียวกันกับ ที่แถวที่ 25 กับ 26 เนี่ยนะคะ ถักวนซ้ำแล้วก็ วัดจากไหล่ลงไป จากไหล่ลงไปถึงตรงนี้นะคะ ได้ 14 นิ้วแล้วก็หยุดนะคะ ค่ะ ตามน้ำหนักมือของตัวเองเลย ค่ะ ก็ วิธีการถักก็ถักวนซ้ำเหมือนแถวนี้นะคะ แถวที่ 25 กับแถวที่ 26 วนไปเป็นเซตคู่แบบนี้นะคะ วนซ้ำไปจนได้ความยาวตามน้ำหนักมือของตัวเองเลยนะคะ ก็คือ 14 นิ้ว วัดจากไหล่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่คลิปต่อไปก็คือ ช่วงขอบ ของกระโปรงเนี่ยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ตรงนี้จะต้องเพิ่มให้สะโพกขยายออกด้วยนะคะ ค่ะ ก็หลังจากนี้ก็ถักเพิ่มความยาว เป็นลายตรงไปอย่างเดียวนะคะ ถักตรงไปอย่างเดียว Copy แถวที่ 25 กับแถวที่ 26 วนไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ 14 นิ้ว ตามน้ำหนักมือของตัวเองเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันที่คลิปต่อไปอีกทีนึงค่ะ